วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
อ่ะคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่องสวยๆ งามๆ กันบ้างเนาะปรับบรรยากาศปรับอารมณ์กันหน่อยละกันค่ะ
เนาะเออ
ไปดูนางเอกมากฝีมืออย่างพี่นุ่น วรนุชอย่างที่เราได้บอกไปเมื่อช่วงต้นรายการความสวยเนี่ยเถียงไม่ได้จริงๆ
ครับ โอ้โห นี่แล้วมาในลุคนี้ก็สวยขึ้นไปใหญ่โอ้โห
สวยมากคือคุณผู้ชมพวกเราเนี่ยถ้าเกิดว่าติดตามพี่นุ่นมาตั้งแต่แบบว่าพี่นุ่นเข้าวงการบันเทิงแรกๆอาจจะจำได้ว่าเรื่องการรำพี่นุ่นถนัดมากเพราะว่าเป็นเด็กนาฏศิลป์มาก่อน
อ่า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  อ่า โอ้ยรำไทยนี้งดงาม
อ่อนช้อยมากๆนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมในลุคใส่ผ้าสารีแบบนี้นะคะพี่นุ่นเนี่ยได้ไปร่ายรำภารตะนาฏยำถวายบูชาสักการะองค์พระพิฆเนศเนี่ยคือทางท่าทางการรำที่อาจจะต้องดูแข็งแรงเข้มแข็งขึ้นมาหน่อยสักนิดนึงนะคะแล้วก็ชุดสารีคืออาจจะดูแปลกตาว่าไม่ค่อยเห็นพี่นุ่นแต่งตัวแบบนี้แต่คือออกมารำได้สวยมากแล้วแต่งตัวออกมาสวยมากใช้เวลาซ้อมเนี่ย4
เออ อ่าฮะ
วัน
โอ้โห
และอย่างที่เราบอกแม้พี่นุ่นจะมีพื้นฐานนาฏศิลป์มาแล้วแต่มันไม่เหมือนกันค่ะ
ครับ
เพราะการรำที่บอกคุณผู้ชมว่ามันต้องดูเข้มแข็งต้องดูอะไรมากขึ้นมันคือการรำแบบอินเดีย
อ่าฮะ รายละเอียดไม่เหมือนกัน
ใช
ที่สำคัญพี่นุ่นบอกว่าติดใจเหมือนกันนะไม่แน่หลังจากนี้อาจจะไปเรียนเพิ่มเติมก็ได้
่ นี่
เรารอเลยนะรอดูความสามารถของพี่นุ่นเพิ่มเติมแต่ว่าหนึ่งอย่างที่พี่นุ่นเล่าให้ฟังเพิ่มคุณผู้ชมฮะก็คือเรื่องราวความรักกับคุณสามีพี่ต๊อดปิตินี่แหละตอนนี้นับมา12
ค่ะ
ปีแล้วไวมากนะคุณผู้ชมฮะแต่ความรักเหนียวแน่นแบบนี้เขามีกฎเหล็กสำคัญนะ
ค่ะ
เป็นกฎเหล็กสำคัญที่คุณสามีเนี่ยขอไว้เพื่อให้ชีวิตครอบครัวและการทำงานเนี่ยมันราบรื่นดีหนึ่งในนั้นก็คือห้ามกลับบ้านเกิน4 ทุ่ม
โอ้
อุ๊ยรายละเอียดเป็นอย่างไรลองฟังดูซิ
ไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือต้องบอกว่ามาตรฐานการทำงานของในทุกๆกองทุกๆบริษัทน่ะก็จะแบบเลิก4 ทุ่มอยู่แล้วเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเลยไปมันก็จะมีค่าใช้จ่ายแต่ก็จะมีบางวันที่แบบทางกองละครอาจจะขออะไรเงี้ยว่าแบบอาจจะเที่ยงคืนนะอะไรเงี้ยค่ะแต่น้อยค่ะน้อยมากๆเลยมันเปลืองตังค์นะถ้าเกิน4 ทุ่มอะ เขาไม่เคยว่าเลยเพราะว่าเราทำงานที่เรารักส่วนนุ่นเองนุ่นก็ไม่เคยว่าที่เขาจะไปแข่งรถอะไรเงี้ยเราก็ support เขาเพราะเขาก็ได้ทำในสิ่งที่เขารักเหมือนกัน
เวลาเลิกกองละครดึกๆที่เขาตามรับตามส่งไหมครับพี่นุ่นขา
ไม่มีนะคะไม่มีนะคะ ไม่มีเลยค่ะ
อันนี้ก็คือต่างฝ่ายต่างเข้าใจกันละกันไอ้กฎตรงนี้มันทำให้อยู่ด้วยกันได้มัน
ค่ะ
happy
ใช่
เพื่อจะไปเป็นแบบอย่างได้นะครับ
ใช่แล้วห้ามกลับเกิน4 ทุ่มนะอย่างนี้
ครับผมบอกใครเนี่ย
<laughs> ไม่บอกหลายๆครอบครัว
<laughs> อ๋อ